สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้บอกว่าสิพาอีตากับยายมาเล่นเกมกันนะครับทุกคนตาไปอยู่ข้างหลังต่อแถวกัน เกมนี้จะเป็นเกมแบบว่าผู้ใดที่ลูกต้องแตกนี่สิเอาเงินไปนะครับร้อยหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ครับ มาเริ่มแรกว่าเป่ายิงจุบกันก่อน ยิงจุบ ถ้าผู้ใดออกตั้งมูน่ะชนะ ยิงฉุบยายยายเฟอีตาคนที่สองยายคนที่สามหนึ่งสองสามอันนี้ปะเตอันนี้กลับเป็นตาอีตานะครับปัดที่นี่
ง่าย
ไปอีตาแตกอีตาได้ร้อยหนึ่ง
โอ้ยจะปาไปดึง
อ้าววันนี้เขาเปลี่ยนลูกนะครับทุกคนปิดตาก่อน
อีตาได้แล้ว
ตา ปิดตา
ปิดตาเฮ็ดหยัง
ปิดตาวะ
แล้วเหลือมัน
เราไม่ต้องปิดแต่ก็ว่าเห็นว่า
มาเลยย้ายมาบัดนี้
จะรู้ไหมบางอย่างเนี่ยไอ้อันนี้มั้ง
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามก็แตก
ตาก็ได้ยินด้วย
แตกอีกแล้วแม่งย้ายเดี๋ยวบอ
ฮะ
เอาโลดเอาโลดเอาโลด
แม่งย้ายเดี๋ยวบอหลานก็ได้อะวันนี้บอกลาครับ
อืม
บ่อีก
ไม่หรอก
ยาแต่ที่มันแห้งๆมันที่ได้แตกที่ได้แบ่งลอย ที่มังนี่
อันผู้ใดอยู่ในกล่องก็บอกในเป็นหยังมันบ่รู้เนาะอืมผู้ปงมันอยู่เมืองใดมันกินบ่ถึกจักเที่ย
เอาเลย หนึ่ง
มันถึกแล้ว เนี่ยมันถึกแล้วได้แล้วเนี่ยแม่
มันบ่ทันแตกเดะมันต้องแตกสิ
ตาลำดับเซียนได้สองร้อยแล้วพ่อแน่นี่มาเสียบ
ตะ
แต่ทำซาเสียบพวกถึกเนี่ยเป็นหยัง
แต่ทำท่าเสียวมาถือมันได้กันน่ะ
เสียบแล้วหมดกิน
เออที่บางลานด้วย
บดจีอ่ะยายอืมนี่เปล่าตรงนี้ นี่ นี่แตกอ่ะเลยโอกาสอีกหนึ่งลูกนะ ผู้ใดสิได้ตานี่บอกลาบ่บอกแล้วเสียบเองหนึ่งสองสาม
โบ๊ะ
โอ้ยผู้สาวทำคิดว่ามันยังแห้ง
อ่ะบอกลาก่อนนะครับทุกคน ผู้ใดครับ โอ้ยบอกลาจำตาแจ้งงูถึงซื่อๆดอกครับบอกลาเอาเงินหน่อยให้อีตากับยายครับ
เนี่ย
อ่ะอีตาเอาเลย
ตาสังเกตมันกันไหม
มันจะไปลองเบิ่งเบิ่งก่อนเถอะเนาะเออ
ไปเลยพี่ตาส่งมึงในหูอะ
โมแมนสังเกต
โบได้อียายอย่าเล่นส่งมึงในหูนะ
ช่องเบิ่งน่ะก็บ่เห็นบ่ได้ช่องจักเที่ย
สิแตกแล้ว มันโดนแล้ว
ฮะ
มันโดนแล้วเมีย
ดูแล้วว่าทันเจ็บ
แต่มันบ่แตก อันนี้ผิดกติกาครับบอกว่าซุ่มมึงแล้วก็ทิมครับ
ไม่จริงก็เอาโลด
อันนี้ล่ะให้อียายนะล่ะพวกเอาดอกพวกคนละสองร้อย
เออ เออ
สรุปแล้วเด็กคนละสองร้อยครับทุกคนก็มาเล่นเกมสนุกสนุกซื่อๆหรอกครับ คลิปนี้บอกลาก็ขอตัวไปเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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 
จุดจุดจุด.